แหมแหมแหมสลิม นี่นะเมื่อกี้เพิ่งไปเอาไอ้ วิดีโอคลิปลงไปเจอกระทู้มึงกระทู้หนึ่งพวกมึงบอกว่า อีกะลี อย่ามายุ่งกับประเทศของกู ทุย อีสัตว์อีเหี้ยอีดอก ประเทศเนี้ยของทุกคนกูเกิดในประเทศไทยโว้ยใบเกิดกูอะประเทศไทยกูมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับคนอื่นและกูก็ยังไม่ได้สละสัญชาติ และสัญชาติที่กูได้มาสัญชาติสวีเดนน่ะก็เพราะพวกมึงไม่ใช่เหรอ หืม ที่ขยันใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองตามไล่ล่าคนน้องคนนี้ถ้ามึงอยากรู้นะว่าสลิ่มมันโง่ขนาดไหนขนาดตามไล่ล่ากูมึงก็ไปถามอีอรุณศรีชัยชาติอีโคตรบรมมาโง่และก็ลมระดมพลความโง่นะรวบรวมกันและคาดว่าคำว่ากะหรี่มึงไม่ต้องด่าบ่อยหรอกนะกูอยู่ในต่างประเทศจะยี่สิบปีละ ประเทศไทยใครๆก็มองว่าผู้หญิงไทยจะใช่หรือไม่ใช่เขาก็มองว่าเป็นกะหรี่มึงจำไว้กูชินแล้วนะ พวกมึงนะชอบดูถูกเหยียดหยามความเป็นคน เพราะว่ากะหรี่มันเป็นอาชีพที่ต่ำ พวกมึงก็เลยชอบเอามาด่าแต่กูไม่รู้สึกอะไรหรอกนะ กูไม่รู้สึกมันโดนกันทั่วหน้ากะหรี่ไทยติดอันดับหกของโลกสะใจไหม ฮะ สะใจไหมเพราะว่าคนไทยมันจน เรามีในหลวงที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลก ขนาดไหนมึงไปหาอ่านเอาต่อไปนี้กูจะวางไว้ใต้ YouTube เดี๋ยวกูจะวางไว้ให้มึงดูว่าหลักฐานที่ว่าในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกน่ะขนาดไหนแต่ทำไมกูต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าอะไรเพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้รับการได้รับการศึกษาที่ดีจึงได้เป็นกะหรี่ไม่มีใครเขาอยากเป็นหรอกกะหรี่อ่ะนะแต่ประเทศไทยกะหรี่เยอะอันดับห้าของโลกมึงคิดเองไม่ต้องมาด่ากูกูไม่รู้สึกเพราะว่ากูเป็นเมียนักธุรกิจ แต่ถึงกูไปไหนมันก็เหมือนสักที่หน้าผากกูว่าเป็นกะหรี่กูไม่แคร์นะพวกมึงอะจงหันไปดูว่ารอบตัวมึงมีผู้หญิงไหมในในบ้านมึงอะหรือตัวมึงเป็นผู้หญิงมึงไปคนต่างชาติเขามองมึงว่าเป็นกะหรี่อยู่แล้วและคำว่าอย่ามายุ่งกับประเทศกูอะประเทศมึงอะอีสัตว์ทะเบียนบ้านมึงก็ทะเบียนบ้านมึงทะเบียนบ้านกูก็ทะเบียนบ้านกูและอยู่ประเทศไทยกูก็ไม่ได้อยู่ฟรีๆกูเสียภาษีที่ โน่นนี่นั่นส้นตีนเหี้ยอะไรก็ต้องเสีย เธอประเทศเนี่ยกูอยู่สวีเดนเนี่ยนอกจากไม่เสียภาษีเรียนเชิญให้ไปเรียนหนังสือฟรี นะหนังสือฟรีเข้าใหม่เนี่ยเขาให้ หกพัน แล้วให้ยืมได้อีก สามพัน เป็น เก้าพัน เท่ากับมีรายรับเดือนละ เก้าพัน เก้าห้าสี่สิบห้า สี่หมื่นห้า เขายังไม่ได้ทวงบุญคุณอย่างพวกมึงเลยพวกส้นตีนพวกสมองหมาปัญญาควายอยู่ในกะลาแลนด์น่ะมึงอ่ะเหี้ย และอีพวกที่อยู่สลิ่มที่อยู่ต่างประเทศก็เหมือนกันนะโอ้โหมีสวัสดิการแต่ประเทศไทยนี่มีทรัพยากรธรรมชาติสารพัดนะมีน้ำมันส่งออกมีไม้สักส่งออกส้นตีนหาเหวมีข้าวส่งออกประเทศไทยมีเจ้าที่ร่ำรวยแต่ไม่มีสวัสดิการแต่พวกมึงไม่เคยสำเนียกที่จะคิดและที่จะฟัง ที่จะเอาไปบอกต่อว่าที่มึงอยู่ประเทศที่มึงอยู่อ่ะมันสุขสบายขนาดไหนมีเจ้าที่ร่ำรวยไหม โดยเฉพาะที่เยอรมันไม่มีเจ้าด้วยฮะเขาล้มระบบการปกครองของเจ้าพวกมึงขนาดเป็นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกกาฝากนะเขายังเลี้ยงมึงอย่างดีกันเลยนะส่วนสวีเดนพวกมึงกาฝากมาน่ะกูเห็นสลิ่มมาเถียงกับกูนะแหมมันส่งไปสั่งให้กูเรียนปริญญาตรีให้กูแค่สามพัน สามห้าสามห้าสิบห้าหมื่นห้า ให้มึงเรียนปริญญาตรีฟรีด้วยเขายังไม่ทวงบุญคุณมึงเลยและกูนี่นะเป็นประชาชนสวีเดน เต็มขั้นกูยังไม่ไล่มึงออกจากประเทศเลยนะแต่โอ้โหที่ประเทศไทยเนี่ยกลางประเทศของกูทุย อีสัตว์ มันประเทศของกูด้วย แล้วประเทศนี้ประเทศไทยเมืองไทยเมืองสยาม เป็นประเทศที่ประชาชนช่วยกันปกป้องไม่ใช่เจ้าออกรบทุกครั้งประชาชนมีเจ้าหนึ่งพระองค์ที่ออกรบด้วยพระองค์เองคือ พระเจ้าตากสินมหาราช แต่พระเจ้าตากสินมหาราช ได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทน จากประชาชนคนใจคด ด้วยการเอาพระองค์ไปฆ่าพวกมึงไปศึกษาสิพวกสัตว์นรก ไม่รู้หีรู้แตกนะโอ๊ยไม่ใช่ของกู มันก็ประเทศของกูเหมือนกันนะกูมีประชาชนแล้วกูก็มีใบเกิดในประเทศไทยนะส้นตีนเข้าใจไหมอีพวก พวกมึงนี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลงประเด็นหลงประเด็นว่าเป็นเจ้าของประเทศเพียงแต่ผู้เดียวส้นตีนเหอะนะไปคิดซะอย่าให้กูด่าบ่อยพวกสมองหมาปัญญาควายอยู่ในกะลูกะลาเห็นลูกะลานึกว่าพระอาทิตย์จนใครต่อใครในต่างประเทศเนี่ยเขาเอา เครื่องบินเอาเหล็กหลายตันไปบินข้ามหัวพวกมึงพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันได้มั่งเนี่ยมีสินค้าส่งออกอะไรบ้างอะอันดับห้าของโลกกะหรี่ไงเออแค่นี้นะ